สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนมีนาคม 2564 นะคะ ชาวราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดวันที่ 20 เมษายนถึง 20 พฤษภาคมนะคะ ก็ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นกันนะคะ โอเค เรามาดูกันค่ะว่าชาวราศีพฤษภในช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มา ดูกัน Ace of Swords ค่ะ 1 ดาบ The Justice Ace of Pentacles 1 เหรียญ Ten of พูดดีๆ Ten of Pentacles 10 เหรียญ Five of Swords 5 ดาบ ชาวราศีพฤษภเกิดอะไรขึ้น เป็นยังไง คือคุณตัดสินใจทำในสิ่งที่มันถูกต้องหรือเปล่า คุณตัดสินใจทำในสิ่งที่มันยุติธรรมใช่ไหม คุณรู้สึกว่าคุณคิดดีแล้ว สิ่งที่คุณทำมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องและยุติธรรมกับ คุณและอีกคนหนึ่งอย่างมากที่สุดแล้วใช่ไหม คุณรู้สึกว่า ความสัมพันธ์ที่จริงจังหรือความสัมพันธ์ที่มั่นคง มันก็ควรจะไปอยู่กับ คนที่ เขาเรียกอะไรอะ ในเมื่ออีกคนนึงหรือว่า อีกคนนึงก็มีความสัมพันธ์ที่มั่นคงแล้ว มันก็เป็นสิ่งที่คุณควรที่จะตัดสินใจที่จะเดินออกมา หรือที่จะแบบว่าเลือกที่จะทิ้งมาหรือเดินออกมาจากคนคนนั้น เพราะว่า เขามีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหม มันเป็นไปได้นะคะที่ตัวคุณเองไปเกี่ยวข้องกับคนที่มีความสัมพันธ์ที่ชัดเจน และมีความจริงจังมั่นคงกันอยู่พอสมควร หรือตัวคุณเองมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมั่นคงมากเลย แล้วก็แบบว่า เลือกจะตัดสินใจ ที่จะตัดความสัมพันธ์จากใครคนหนึ่งเดินออกมาจากใครคนหนึ่งเพราะว่าคุณให้เกียรติคนที่คุณชัดเจนอยู่อ่ะ ไอ้สาสุว่ามันเป็นประมาณเนี้ยคือมันอาจเป็นสองกรณีก็ได้นะคะ คือมันแต่ว่า ความหมายเดียวกันนั่นคือการที่คุณตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเพื่อให้มันยุติธรรม ทั้งสองฝ่ายมากที่สุด ไม่ให้ทำร้ายใครเลือกที่จะเดินออกมา จาก อะไรที่มันไม่โอเคอ่ะเพื่อที่จะดำรงและประคองความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงอยู่แล้ว ให้มันไปได้ต่อ นี่คือสิ่งที่ยุติธรรมที่สุดที่คุณตัดสินใจ ประมาณเนี้ย เดี๋ยวเขาดูหน่อยค่ะว่า คนที่ชาวราศีพฤษภนึกถึงอะค่ะในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะมาดูกัน Four of Swords 4ดาบ Ace of Pentacles 1เหรียญ The High Priestess The Strength Oh my god Ten of Pentacles 10เหรียญ เฮ้ยคุณคนนี้เขาก็สู้อยู่นะ ไอ้สามไม่แน่ใจว่าตัวคุณอะมีความสัมพันธ์ที่จริงจังอยู่แล้วอะคุณอาจจะมีความสัมพันธ์ที่มันโอเคอยู่แล้ว มีคนรักอยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้ว แต่ว่ามีคนคนนี้เข้ามาในชีวิตอะแต่คุณน่ะเลือกที่จะตัดเขาออกไป เพราะว่าคุณต้องให้ความยุติธรรมกับคนที่เขามาก่อนอะกับคนที่มีความสัมพันธ์ที่จริงจังอยู่อะที่ชัดเจนอยู่ แต่สาสูว่าคนคนนี้สู้มือมากเลยอะค่ะ ไอ้สาสูว่าเขาเองก็ เขาอยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนอะเขาก็อยากชัดเจนกับคุณอะเขาก็อยากที่จะแบบ มีคอมมิชเมนต์กับคุณนะ แต่เขาจะแบบเขาจะนิ่งๆเขาจะเงียบๆเขาจะแบบไม่แสดงตัวอะไรออกมาก แต่สิ่งที่เขาคิดหรือสิ่งที่เขาคาดหวังกับตัวคุณในสาสูว่าเขาอยากได้ความชัดเจนมั่นคงกับคุณเหมือนกันอะ คุณมีคนของคุณอยู่แล้วเขาก็อยากเป็นคนของคุณเหมือนกันอะเขาก็อยากชัดเจนกับคุณเหมือนกันอะไม่ใช่สาวขนลุกนะคะคือทำไมอะ แต่ตอนเนี้ยมันทำได้แค่ว่าเขาทำได้แค่อยู่เฉยๆเพราะว่าความสัมพันธ์มันเหมือนมันค้างไว้ อาจจะไม่ได้มีการติดต่อกันแต่ว่าคนคนนี้ไม่ได้หายไปไหนแต่มันเป็นการที่เขานิ่งนิ่งคิดอยู่เพราะเขาเองก็ต้องการความสัมพันธ์ที่จริงจังมั่นคงเหมือนกันอ่ะเขาก็อยากเป็นคนรักของคุณหรือว่าเขาก็อยากมีคอมมิชเมนต์กับคุณเหมือนกัน มีความแบบ จะเอาให้ได้นะคะในสารรู้สึกว่ามันเป็น feel เนี้ย จะเอาให้ได้เลยอ่ะอยากจะครอบครองมาให้ได้รู้สึกว่ามันยากแต่อยากจะครอบครองแต่พยายามคิดอยู่ว่าจะทำยังไงแต่ว่าจะเป็นความนิ่งที่แบบว่า นิ่งแต่ลึกอะนิ่งแต่คิดลึกมากเลยอะ นิ่งๆเหมือนไม่คิดอะไรด้วยนะแล้วก็แบบว่าอยู่เฉยๆแต่ว่าไอ้ที่เฉยๆนิ่งๆเนี่ย มันไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรนะคะมันมีความที่เขาคิดอยู่เขาก็อยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันชัดเจนแล้วก็ อยากได้คอมมิตเมนต์จริงๆอะ สู้เหมือนกันนะ มีความอยากได้ คนคนนี้มีความอยากได้ความสัมพันธ์นี้ ถึงแม้ว่าคุณจะชัดเจนว่ามีความสัมพันธ์ที่โอเคอยู่แล้วมีคนของคุณอยู่แล้วแต่คนคนนี้อยากที่จะเป็น10เหรียญเหมือนกับอีกคนหนึ่งอะ ในสาวว่ามันเป็น feel เนี้ย เดี๋ยวเขาดูหน่อยค่ะว่าแล้วในช่วงของเดือนมีนาคม2564สถานการณ์ความรักของชาวราศีพฤษภอะค่ะ เป็นอย่างไร Seven of Cups ค่ะ7ถ้วย Queen of Pentacles ค่ะ ราชินีถือเหรียญ The Hierophant Oh my God The Empress Nine of Cups นะคะ อัศวินถือถ้วย พฤษภนะ เอาจริงๆนะ คุณต้องสตรองให้มากๆนะไอ้สาบอกเลยว่า ในช่วงของเดือน <laughs> มีนาคม 64อ่ะ คุณจะเจอกับสิ่งที่ยั่วยุอ่ะ เล้าโลมให้แบบว่า คุณอาจจะต้องเสียศูนย์นะ คือถ้าแบบ <laughs> ไอ้สาสมมติว่า คุณจะมีความแบบ งงๆอ่ะ บางทีมีคนที่โอเคอยู่แล้ว หรือว่าพูดคุยกันอยู่แล้วในระดับหนึ่ง แต่มันจะมีคนเข้ามาเพื่อที่จะแบบว่า เขาอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณนะคะ เขาอยากที่จะให้คุณได้เห็นถึงความรักความเอาใจใส่ของเขา คือเขาอยากจะมีคุณอยู่ในความสัมพันธ์อะนะ อยากได้คุณจังเลยอะ แล้วบางทีอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนที่เข้ามาใหม่ด้วย ซึ่งมันเป็นอะไรที่คุณก็ค่อนข้างแบบ เฮ้ยอะไรอะ บ้าจริง คือตอนกูไม่โสดแล้วสารแน่อะไรเงี้ย มันก็ไม่ใช่เนาะ แต่แบบว่า มันจะแบบคุณจะงงๆอะค่ะ คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่รู้จะเลือกอะไร ไม่รู้จะยังไงดี ทั้งๆที่แบบว่าเฮ้ย เราก็มีคนที่ชัดเจนของเราอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ย แต่ไอ้สารู้สึกว่าตัวคุณค่อนข้างที่จะมีความหนักแน่นอยู่ในระดับหนึ่งนะ กูมีความหนักแน่นอยู่ในระดับหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามา อีอาอีอาทำหน้าตาแป๋วๆ แล้วก็แบบว่าเฮ้ย เห็นถ้วยเราไหม อยากได้ถ้วยเราป้าอะไรเงี้ย ก็อาจจะถูกล่อลวงหรือว่าอาจจะทำให้แบบว่าคุณจะเขวไปนิดนึง แต่สาเชื่อว่าตัวคุณ มีความนิ่ง มีความหนักแน่นและมีความรู้ค่ะว่าอะไรดีอะไรไม่ดี รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรในเมื่อคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนที่ดีอยู่แล้ว เชื่อเลยค่ะว่าในช่วงเดือนมีนาคมอ่ะไม่ว่าใครจะเข้ามาอีอาอะไรกับคุณมากน้อยแค่ไหน คุณจะสับสนแป๊บนึงนะ คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยหวั่นไหวแป๊บนึง แต่สาเชื่อว่าคุณจะตัดสินใจว่าคุณจะทำในสิ่งที่มันถูกต้องค่ะ คุณจะทำสิ่งที่มันเป็นอะไรที่แบบว่าชัดเจนอ่ะ คือในเมื่อคุณมีคนของคุณอยู่แล้ว คุณมีคนในความสัมพันธ์ที่ชัดเจนและจริงจังแล้ว เขาเองก็ไม่ทำร้ายอะไรคุณ เพราะฉะนั้นคุณเองก็จะไม่ทำร้ายคนคนนั้นเช่นกัน คุณจะไม่ทำร้ายคนที่คุณรักโดยการที่เอาคนอื่นๆเข้ามาในชีวิตแล้วทำให้มันปั่นป่วน คุณมีความมั่นคงและหนักแน่นอยู่นะคะ พฤษภไพ่คุณขึ้นขนาดนี้ ไอ้จะเชื่อ สู้ๆนะคะ อย่าให้ใครมารุกรานอาณาจักรของคุณได้นะคะ อย่าทำให้คนที่คุณรักเสียใจ เดี๋ยวเขาดูนะคะว่า ไพ่อยากบอกอะไร เขาเรียกอะไรนะ คนที่ชาวราศีพฤษภนึกถึงอะค่ะ สถานการณ์ความรักของเขาในช่วงเดือนมีนาคม 2564 เป็นอย่างไร มา Oh my god Six of Cups นะคะ6ถ้วย The World สู้จริงๆ เหนื่อยแค่ไหนก็สู้เหนื่อยแค่ไหนก็จะเอา อยากได้ Ten of Wands ค่ะ10ไม้เท้า Seven of Pentacles ค่ะ7เหรียญแล้วก็ The Fool เขาจะทำจนสุดความสามารถอะค่ะอยู่ที่ว่าคุณจะเข้มแข็งได้มากน้อยแค่ไหนนะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะชาวราศีพฤษภ คุณอาจจะรู้สึกดีที่แบบว่ามีคนเข้ามาในชีวิตแล้วก็แบบว่าเฮ้ยชอบคุณอะแล้วแบบคุณก็แบบว่าเขาก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรคุณอาจจะมีใจอ่อนบ้างนะด้วยความที่ เขาเองก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรอะนะแล้วก็แบบว่าไอ้สาวรู้สึกว่าคนคนนี้นะในช่วงเดือนมีนาคม ความสัมพันธ์กับคนที่เขาเคยคุยหรือที่เขาเคยมีความสัมพันธ์ด้วยไอ้สาวว่าเขาอยากกลับไป เขาอยากจะกลับไปหาคนคนนั้นค่ะเขาอยากจะกลับไปพูดคุยกับคนคนนั้นและเริ่มต้นกับคนคนนั้นอยากจะทำมันให้ดีจริงๆคนคนนี้อยากได้จริงๆค่ะอยากมีคุณในความสัมพันธ์ จริงๆอยากให้แบบว่ากลับมาเริ่มต้นกันใหม่พูดคุยกันใหม่นะ อยากที่จะพูดคุยถึงแม้ว่า เขาจะรู้สึกว่าเขาจะต้องเจอกับอะไรบ้างเขารู้สึกว่าเขาจะต้องเจอกับสิ่งที่ยากลำบากหรืออุปสรรคเนี่ยมันมีอุปสรรคเข้ามาเยอะจังเลยอ่ะแล้วเขาก็จะต้องแบกคอยประคับประคองเพื่อให้คุณได้คุยกับเขาต่อด้วย แต่ก็รู้ว่าข้างหน้ามันก็ไม่ได้ราบรื่นแต่เขาก็รู้ค่ะว่าอีกนิดนึงถ้าเขาอดทน มันจะถึงที่หมายที่เขาต้องการเขาจะได้คอมมิตเมนต์อย่างที่เขาต้องการ เขาจะสู้มันนะเขาจะสู้กับมัน เพราะเขาอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์จริงๆ อยากได้รับความสัมพันธ์จริงๆ เหนื่อยแค่ไหนเขาก็สู้ค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่เหนื่อยนะคือถ้าคุณยังคงมีความหนักแน่นมีความจริงจังอยู่กับคนที่คุณมีอยู่แล้ว ไอสาบอกเลยว่า คนคนนี้ก็เหนื่อยเป็นเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องเข้มแข็งให้ได้มากที่สุดอะไม่รู้ดิ คือถ้าคุณแข็งพอถ้าคุณหนักแน่นพอ ถ้าคุณรู้ว่าอะไรควรทำ คนคนนี้แหละเขาจะเหนื่อยของเขาเอง เพราะเขาเป็นคนที่พยายามอยู่คนเดียวเขาจะเป็นคนที่พยายามที่จะมีคุณพยายามที่จะคุยกับคุณพยายามที่จะทักคุณแต่ถ้าคุณไม่ตอบสนองเขาสักอย่างอะ คนคนนี้ทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ และอยู่ในช่วงเขาเรียกอะไรในเดือนมีนาคมเนี่ย เมื่อเขารู้สึกว่าเขาเหนื่อย เขารู้สึกว่ามันไม่ไหวเขารู้สึกว่า ที่เขาพยายามไปไม่เห็นได้อะไรกลับมาเลยทำไม มันถึงไม่เป็นอย่างที่เขาต้องการทำไมสิ่งที่เขาทุ่มเทไปและสิ่งที่ได้กลับมามันไม่ใช่วะอะไรเงี้ยไอ้สาวสุว่ามันจะถึงจุดจุดหนึ่งค่ะที่เขาเหนื่อยจนสุดความสามารถแล้วเขาพยายามจนสุดความสามารถแล้วเขาอยากได้มันมาก็จริงแต่เขาก็เหนื่อยเป็นเพราะฉะนั้นเมื่อเขาเหนื่อยไอ้สาวสุคนคนนี้ เขาก็จะ ไปเริ่มต้น ใหม่กับตัวเขาเองอะเขาก็จะถอยออกมา แต่ก็เริ่มต้น มีอิสระกับตัวเขาเอง เพราะเขาก็รู้สึกว่า ทำไปก็ไม่ได้อะไร คุยไปคุณก็ไม่ตอบหรือว่า ทุ่มเทแค่ไหนแล้วสิ่งที่ได้กลับมาก็คือมันมีแต่ ความว่างเปล่า เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลาที่ทำให้เขารู้สึกเหนื่อยจริงๆอ่ะ คุณก็ต้อง <laughs> ทำให้เต็มที่นะคะคือถ้าคุณไม่อยากให้ความรักของคุณมีปัญหา เพราะคนคนหนึ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขารู้สึกดีกับคุณน่ะ แต่ถ้าคุณมีคนของคุณอยู่แล้วและคุณยังรักเขาคุณยังรักเขาดีอยู่คุณยังไม่อยากทำร้ายเขา ก็อย่าให้คนคนนี้เข้ามาในชีวิตเลยค่ะก็ปล่อยให้เขาได้มีอิสระให้เขาได้ไปเจอกับคนที่ ว่างกับคนที่โสดกับคนที่ แมทช์กันนะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรชาวราศีพฤษภมา The Emperor Seven of Cups ค่ะ7ถ้วย King of Wands นะคะราชาถือไม้เท้า Goodbye My God Separate อลิสา บ้าบอ <laughs> Intense Relationship ค่ะ Yes <laughs> ไพ่อลิสานี่มันสุดยอดจริงๆแล้วไงต่อ Take action ค่ะ ที่สุดแล้วแหละ ไพ่สารน่ารักมากนะลูกนะคือ มันไม่มีอะไรต้องอธิบายมากไปกว่านี้นะคะคือ มันแน่นอนจริงๆอะอลิสารู้สึกว่า เอาจริงๆตัวคุณอะที่คุณถามถึงเขาคนเนี้ย มันก็เป็นอะไรที่คุณก็รู้สึกอยู่แหละแต่แบบว่า คุณก็ไม่แน่ใจว่า ผลลัพธ์ของมันคือคุณควรจะไปต่อคนคนนี้ด้วยไหมอะไรเงี้ยด้วยความที่คุณก็มีความรู้สึกว่าคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ย ความรู้สึกมันก็ดูลึกซึ้งอะมันก็ดูแบบเหมือนคุณก็ชอบเขาแล้วก็แบบว่าก็มีใจ ก็รู้สึกว่าคนคนนี้ก็ค่อนข้างมีความที่ตรงสเปคคุณแล้วก็แบบถูกใจคุณนะถูกใจคุณแต่คุณมีคนของคุณอยู่แล้วไง แล้วไงต่อแต่คุณก็รู้สึกว่าคนคนนี้มันเป็นความรู้สึกที่มันลึกซึ้งมันเหมือนมันถูกใจกันมันต้องตาต้องใจมันมีความเสน่หา แต่อยากจะบอกนะคะว่าไม่หรอก คือถ้าคุณลึกซึ้งกับเขาจริงอ่ะ คุณก็ต้องจบกับคน คนของคุณก่อนอะ <laughs> คุณก็ต้องจบของคุณเขาเรียกอะไรนะคุณก็ต้องสามารถจบกับคนของคุณได้ก่อนแล้วก็มาคุยกับเขามันไม่ใช่ว่าแบบว่า จะมีคนคนนี้เพิ่ม บ้าบอ ไม่ใช่ขุนแผนนะใจเย็น ไม่ได้หรอกค่ะความสัมพันธ์ของคุณกับเขา มันเหมือนจะรู้สึกรักมันเหมือนจะแบบมีความสัมพันธ์ที่แบบว่าเฮ้ยเราลืมกันไม่ได้เราคิดถึงกันตลอดเวลา มันไม่ใช่หรอกค่ะมันก็เป็นแค่ความหลงแค่ชั่วครู่ เพราะถ้าคุณรักเขาจริงคุณจะไม่ทำให้เขาเรียกอะไรคุณก็จะจบกับคนก่อนของคุณอะ แล้วก็มาคบกับเขา ซะดีกว่าอะไรแบบนี้คุณไม่ตัดสินใจจบกับเขาก่อนหน้านี้แล้วก็มาอยู่คนเก่าของคุณหรอกอะไรแบบนี้ และอีกอย่างนะคือ มันอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาค่ะคุณอาจจะรู้สึกสับสนนะด้วยความที่มีตัวเลือกเข้ามาให้คุณได้เลือกแต่สาก็เชื่อค่ะว่าเดี๋ยวมันก็จะได้มีการกระทำอะไรบางอย่างที่ได้มีการ ห่างเหินกันไปมีการแยกกันไปในความรู้สึกในความสัมพันธ์ อยู่กันไม่ได้นานค่ะมันจะได้มีการ take action อะไรออกไป ด้วยความที่คุณเข้มแข็งด้วยความที่คุณเป็น the emperor ด้วยความที่คุณรู้ว่าอะไรควรและไม่ควร คุณเป็นคนที่ขึงขังคุณเป็นคนที่แน่วแน่ในความรู้สึก มันแน่นอนจริงๆว่ามันจะได้มีการ goodbye กันไปมีการลาจากกันไป กับความสัมพันธ์นี้กับคนคนนี้ที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยบางทีเราก็มีใจให้เขาเราก็รู้สึกว่าคนคนนี้เข้ามามันก็แบบเหมือนทำให้ รุกเร้าอารมณ์ได้พอสมควรอะแต่แบบ แท้จริงแล้วคนคนนี้ก็ไม่ใช่คนที่คุณรักจริงๆหรอก เดี๋ยวมันก็มีเหตุให้ต้องห่างกันไปหรือตัวคุณเองนั่นแหละกระทำอะไรบางอย่างให้ห่างจากคนคนนี้ไปเรื่อยๆเพื่อให้เขาได้ไปเริ่มต้นหรือไปพัฒนาหรือไปมีความสัมพันธ์กับคนที่เขาว่างๆที่เขาไม่ได้มีใคร ที่เขาควรจะเป็นที่เขาควรจะได้รับความรักที่ดีอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวเขาดูนะคะว่าราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรท่าอะไรที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนมีนาคม 2564 มา เนปจูนค่ะราศีมีน จูปิเตอร์ราศีธนูแล้วก็พลูโตราศีพิจิกโอเคราศีมีนธนูแล้วก็พิจิก โอเคค่ะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย